ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะได้ยินกันไหมครับ อ่ะวันนี้ไลฟ์ตอบคำถาม สั้นๆนะครับ ประมาณ5 นาที นะ เดี๋ยวรอคนเข้ามา รอคนทยอยเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมครับ ใครมีอะไรก็ถามได้เต็มที่เลย นะ คือตรงช่อง Q&A เนี่ยก็เปิดไว้แล้วนะ แต่เหมือนไม่ได้มีใครถามอะไรเพิ่มเติมก็ตามนั้น เดี๋ยวไปพูดไปเรื่อยๆแล้วกัน หรือจะถามสดเลยก็ได้ครับ มีไหม อยากถามอะไรเกี่ยวกับนิยายอนิเมะเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มที่เพราะอันนี้ไลฟ์เพื่อตอบคำถามนะ แต่ถ้าไม่มีก็5 นาทีก็จบนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป spoil ไว้หน่อยนิดนึงแล้วกันว่า เดี๋ยว ฝืนลิขิต week หน้าเดือด เดือดยังไงรู้ไหม <laughs> เนื้อหาฝืนลิขิตครั้งหน้านี่คือแบบ โอ้ ตั้งแต่ spoil ฝืนลิขิตมานี่เป็น part ที่เบสใช้สมองเยอะที่สุด เดี๋ยวใครสมัคร Ultimate แล้วนะ ฟัง week หน้านะ จะแบบ โอ้โห บรรลุ นี่มันอะไรวะเนี่ย ใช่ตามนั้นเลยครับ คือ เนื้อเรื่องใน part หน้า ใน week หน้า มันจะ เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ เหมือนหลักธรรมอะไรสักอย่างนั่นแหละ รอฟังเลยนะครับ เนื้อเรื่องไม่เน้น เน้นหลักการ เดี๋ยวไปรอฟังแล้วกัน peak มากนะครับ อาจารย์ต้นกำเนิด อาจารย์ต้นกำเนิดคืออะไรอะ เรื่องไหนล่ะครับ เล่าย้อนหลังสือห้าวกับเฮ่ออูซงหน่อยครับ ไปฟังในอนิเมะแล้วกันนะครับ อันนั้นเล่าไปชั่วโมงหนึ่งเลย นะ เล่าไว้แล้วไม่เล่าซ้ำแล้วกันเนาะ แล้วก็ในติ๊กไม่ถามอะไรเนาะ ในติ๊กก็ถามก็ถามไปนะเวทให้ถามตอบ5 ที ก็คือเป็นว่า week หน้านะ ฝืนลิขิตมันแน่ปวดกระโหลกแน่นอนครับ บอกเลย นั่นแหละเป็น part ที่เบสชอบมากที่สุดเลยมั้ง แต่ว่ามันเข้าใจยากนิดนึงนะ ก็พยายามเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะเลย ไม่รู้จะเข้าใจกันไหมเอาเป็นว่าอนิเมะนะครับ รอชมได้เลย ใน track ที่อะไหรวะ106 107มั้งครับ สมัครแล้วคือดูอยู่ยาวๆ ตลาดชีพเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับมันเป็นรายเดือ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 นครับ โอเคในติ๊กมีใครถามนะไม่มีเนาะไปก็ยิงไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละ จริงๆวันเนี้ย จะทำโรคสมบูรณ์แบบกับคัมภีร์ดีเซลแล้วแม่ง น่าจะเลทนะครับขออภัยด้วยตอนแรกนึกว่าจะทัน ไม่ทัน วีคก่อนเนี่ยมันมีอุบัติเหตุก็คือพูดไปปุ๊บเอ้า เสียงแม่งไม่เข้าเอ้าชิบหายกูเช็คแล้วนะ อัดใหม่ เฮ้ย มันเลยดีเลยยาวเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้ฟังตำนานเทพ74ลิงก์จะโผล่มาอีกที่ตอนไหนครับ เดี๋ยวนะขอนึกแป๊บนึง74ใช่ไหม ประมาณ85มั้งหรือ90นี่นะครับ ไม่ดิ90กว่าลิงจะโผล่มาอีกรอบหนึ่ง90กว่านะ90กว่าผู้ลิงจะโผล่มาอีกรอบหนึ่ง นะ นานนิดนึงนานนิดนึง แต่ว่าตอนลิงโผล่มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหสุดมากโคตรฮา ลิงกับอินเซียงเนี่ยไปเถียงกันเรื่องเงิน ลิงเนี่ย บอกว่าคนเราต้องมีคุณธรรมไม่ควรบวกกำไรไปเยอะ กับอินเซียงนะครับอินเซียงก็ได้ พออินเซียงไปเรียบร้อยแล้ว ลิงแต่งตัวเลขเพิ่มเติมเพื่อจะเอากำไรเข้าตัวเองครับ <laughs> หาขี้แตกเลย นี่แหละครับมันมากเลยเสน่ห์ของเรื่องนี้ นะครับ อาจารย์ของเจ้าเมืองระดับไหนครับ อ๋อ โอเค อาจารย์ต้นกำเนิดหมายถึงเรื่องมหาศึกเนาะโอเค เป็นเทพแท้จริงสุดขีดจำกัดครับ หรือมหาเจ้าจักรวาลสุดขีดจำกัดก็ได้ครับ <coughs> แล้วแต่เราจะเรียกเลย อาจารย์ของเจ้าเมืองนะ นั่นแหละ แต่ว่า ช่วงหอคอยดวงดาวถ้าใครได้ฟัง spoil ของเบสจะรู้เลยใช่ไหมครับว่า <laughs> มึงตัดเยอะมากเลย คือแบบบททดสอบหอคอยดวงดาวมันดูง่ายจังวะจริงๆมันไม่ง่ายนะมันยากมากเลยนะครับ แต่อนิเมะดูทำให้ง่ายมากเลยนะอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาเป็นว่าเป็นเทพแท้จริงสุดขีดจำกัดแล้วกัน เหมือนเรื่องทางซานนะพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัด มันตันแล้วในระดับของเทพแท้จริงหรือมหาเจ้าจักรวาล นะอันนี้ไปแปลเองของเบสนะคนอื่นจะเรียกว่าอะไรไปไม่รู้อะแต่อันนี้นะ นั่นแหละครับเมื่อกี้ในติ๊กมีคำถามหนึ่ง หลัวเฟิงขึ้นเป็นเจ้าจักรวาลตอนที่เท่าไหร่ครับ แท็กที่ประมาณ week หน้า week หน้าครับจำแท็กไม่ได้แต่ใครที่สมัคร Ultimate แล้ว week หน้านะ week หน้า ถ้าจะไม่ผิด week หน้ามาแล้วขึ้นเป็นเจ้าจักรวาลแล้วครับ ตอนเป็นเจ้าจักรวาลนี่แหละครับโคตรเทพ ตบคนอื่นเละเป็นขี้เลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะพอขึ้นเป็นเจ้าจักรวาลเพราะเจ้าเมืองบอกหลัวเฟิงตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าอัศวินกับเจ้าจักรวาลเนี่ย มันต่างกันที่พลังเทพประมาณ100เท่า หลักๆนะ พลังเทพ100เท่าครับ แล้วก็มีวิชากฎต้นกำเนิดต่างๆแหละแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น หลักๆคือพลังเทพครับ แล้วก็ ถ้าคนมีหลายร่างอ่ะพออัพเวลปุ๊บมันจะขึ้นหมดทุกร่างเลยประมาณนั้นครับ <coughs> ไอหมูไอโม่มันเป็นสปีชีส์ใช่ไหมไอมู่ คือใครวะ ไอมู่คือใครครับ รัวเฟิงปะทะราชาเจ็ดดาบใครชนะโอ้โหอันนี้จริงๆไม่ต้องถามนะครับ ชื่อพระเอกคือใครครับ พระเอกชื่ออะไรนะเรื่องมหาศึก หลัวเฟิงวะนั่นแหละหลัวเฟิง มีเรื่องไหนน่าดูแนะนำบ้างครับ ผมดูจะครบหมดแล้วครับ จักรพรรดิเซียนหวนคืนดูยังไอในบิลลี่ ไปยังดูไม่จบนะดูไปนิดนึงแต่รู้สึกว่ามันหนุกดี มันเข้าตรงประเด็นมากครับจักรพรรดิเซียนหวนคืนคือไม่ ได้ทำรีวิวลงช่องเลยคือดูหลายเรื่องนะแต่ไม่ได้ทำรีวิว หรืออีกเรื่องหนึ่งก็น่าจื่อชวนศึกเทพมารเหนือพิภพนะครับไปดูนะมีภาค2แล้วเหมือนเดิม ยังดูไม่ถึงตอนล่าสุด นั่นแหละ ตามนั้นเลยครับ ไปลองดูเลยครับ จักรพรรดิเซียนหวนคืนเนี่ยไปจำชื่อไปเป็นไม่ได้นะ คืออย่างนี้ปกติอ่ะในอนิเมะจีนเนี่ยมันต้องค่อยๆไล่ระดับความแข็งแกร่งใช่ไหม จนไปถึงท้ายเรื่องพระเอกจะแข็งแกร่งที่สุดแต่ไม่เรื่องนี้มันกลับกันมาถึงพระเอกแข็งแกร่งที่สุดเลยครับ นั่นแหละลองไปดูนะเรื่องนี้โคตรกระชับ บอกเลยใครที่ขี้เกียจดูอนิเมะแม่งมีเป็นร้อยตอนกูขี้เกียจกว่าพระเอกจะเก่ง ดูอันนี้ครับมาถึงพระเอกแม่งเก่งที่สุดเลย นั่นน่ะลองไปดูนะในบิลิฉายวันพุธมั้งหรือพฤหัส นั่นแหละครับไปลองดูนะลองดูนะ สู่เรื่องนางเซียนตอนนี้ถึงตอนเท่าไหร่ครับ โอ้ยตอนล่าสุดจะไม่ดูแหละไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่ไปทำ spoil นะ46 spoil ไป46นะครับ จูเซียนมาเมื่อไหร่ครับโอ้โห 2-3 ตอนล่าสุดจะไม่ได้ดูเลย ถ้าหมายถึงภาคละอีกภาคหนึ่งภาค4ไม่รู้แต่ภาค3เนี่ย2ตอนล่าสุดจะไม่ดูแล้วครับ ตอบไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวไปพิมพ์คอมเมนต์ในบ้านแดงได้เลยนะครับหรือว่าจะพิมพ์ในใต้คลิปก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นใต้คลิปในติ๊กเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับแนะนำว่าไปพิมพ์ในบ้านแดงตรงโพสต์ที่เขียนว่า Q&A ตรงนั้นอ่ะพิมพ์เลยครับเดี๋ยวจะมาตอบในครั้งหน้าให้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ